จากหลักฐานที่มีอยู่โยงเรื่องราวต่างๆได้ว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดและภรรยามีส่วนร่วมกันฉ้อโกงผมมีความมั่นใจอย่างสูงว่าตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวเมื่อถึงท่านศาลทำความชั่วทำร้ายผู้คนจำนวนมากท่านผู้ชมเชื่อหรือยังว่าเวรกรรมนั้นมันมีจริง เรื่องการจับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือชื่อทนายตั้มกับภรรยาตำรวจตั้งข้อหาหนักฉ้อโกงจนเป็นสันดานฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.และพลตำรวจโทจิรภพภูเดชผบชก.สั่งการคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตามคำสั่งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ 238/2567 นำพยานและหลักฐานไปขออนุมัติหมายจับจากศาลอาญารัชดาเลขที่จ 5337/2567 ลงวันที่ 7 พฤศจิกายน 67 เพื่อจับกุมตัวนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มในข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันนอกจากนี้ยังยื่นขอหมายจับจากศาลอาญารัชดาเลขที่จ 5338/267 ลงวันที่ 7 พฤศจิกายนเช่นกันเมื่อวานนี้เพื่อจับกุมตัวนางปทิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาทนายตั้มในข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันจากคดีที่มาดามอ้อยเขาแจ้งความไว้ที่พนักงานสอบสวนกองบัญชาการสอบตำรวจสอบสวนกลางท่านผู้ชมครับผู้ต้องหา2คนนี้ถูกตำรวจกองปราบปรามซึ่งติดตามอยู่ตัวอยู่รวบเอาไว้ได้ขณะที่ขับรถเก๋งปอร์เช่คาเยนสีน้ำตาลทะเบียนทธงกไก่999 กรุงเทพมหานครมุ่งหน้าไปทางภาคตะวันออกผ่านอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเชื่อว่าหลังจากนี้จะนำตัวทั้งสองรายเข้าไปสอบปากคำดำเนินคดีที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในช่วงเย็นต่อไปท่านผู้ชมครับเรามารีวายเรื่องนี้สักนิดหนึ่งก่อนถึงเรื่องการจับคดีนี้เป็นคดีที่เป็นที่กล่าวขวัญกันสื่อมวลชนติดตามข่าวเรื่องนี้ที่เรามักจะเห็นตลอดเวลาคือสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนั้นมักจะออกมาพูดช็อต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 ว่าตัวเองไม่ผิด1ไม่ผิด2ไม่ผิด3เงินที่ได้มาคือได้มาโดยเสน่หา71ล้านแต่จากการสืบค้นพบแล้วก็การที่ผมได้ชี้เบาะแสว่าไอ้71ล้านนี้เอาไปซื้อบ้านที่บางกอกบูรวาร์ด46ล้านด้วยหรือเปล่าทนายตั้มไม่เคยพูดเรื่องนี้ไม่กล้าพูดตลอดจนรายการวันนี้ที่ผมจะพูดในเรื่องของการที่ มาดามอ้อยว่าจ้างบริษัทสิทธาลอเฟิร์มเป็นสำนักงานทนายความประจำตัวเพื่อจัดการงานการต่างๆในประเทศไทยด้วยเงินสดเดือนละ 300,000 บาทเป็นระยะเวลา1ปีแต่ไม่ได้มีการให้โอนเงินเข้าสิทธาลอเฟิร์มเพราะคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดบอกให้โอนเงินก้อนนี้เข้าบัญชีพี่สาวของภรรยานี่ก็อีกข้อต่อข้อหนึ่งซึ่งก็จะเป็นคำถามถามต่ออีกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วพี่สาวภรรยาของคุณสิทธาจะโดนเป็นรายต่อไปหรือเปล่าเท่าที่ทราบมีเงินอีก39ล้านบาทที่เกี่ยวข้องด้วยและมี2คนผัวเมียชื่อเล่นชื่อนุแล้วชื่อสาตอนนี้หนีไปแล้วอยู่ในเหตุการณ์ที่รับเงินและฟอกเงินมาและเงิน39ล้านบาทนี้เป็นเงินที่สิทธาเบี้ยบังเกิดบอกว่าเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยแม้แต่นิดเดียวท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการจากผมหรือรายการจากคุณนพรัตน์พรวนสุขหรือคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์ท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าพวกผมเนี่ยไม่เคยสงสัยตำรวจสอบสวนกลางเพราะว่าพวกผมคิดว่าเขาพยายามทำงานกันอย่างเข้มแข็งเพราะชื่อเสียงของตำรวจสอบสวนกลางภายใต้การนำของพลตำรวจโทจีรภพภูริเดชนั้นมีประจักษ์หลักฐานแน่ชัดว่าเป็นคนทำงานตรงไปตรงมาและทำงานละเอียดมากทนายเดชาก็เป็นคู่หูของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดอวยนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแล้วบอกว่าตำรวจสอบสวนกลางถ้าสอบคดีนี้ 2-3 ชั่วโมงแล้วยังออกหมายจับไม่ได้แสดงว่ามีปัญหาใช่ไหมในเรื่องหลักฐานผมกับทีมงานผมพูดชัดเจนว่าถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งว่าหลักฐานเขามีแต่เขาต้องการที่จะปิดช่องโหว่ต่างๆด้วยการสอบเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้มีรูหรือรอยที่สามารถจะเล็ดรอดออกไปมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่ทนายเดชาแล้วคนอีกหลายคนซึ่งเป็น FC หรือ IO ของสิทธาเบี้ยบังเกิดก็บอกว่าคดีนี้หมดอายุความไปแล้วให้เงินมาตั้งเป็นปีแล้วเพิ่งจะมาร้องเรียนอันนี้ถ้าท่านผู้ชมจำที่ผมพูดได้ใช่ไหมผมพูดยังไงผมบอกว่าการสอบสวนครั้งนี้ต่างกว่าการไปแจ้งความครั้งแรกที่สถานีตำรวจภูธรปากช่องเพราะนั่นคือการไปแจ้งแล้วก็ให้การต่อพนักงานสอบสวนแต่ครั้งนี้เป็นการสอบสวนโดยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาและคณะกรรมการแต่ละคนผมดูแค่ประธานผมก็รู้สึกถ้าผมเป็นจำเลยในคดีนี้ผมจะกลัวมากคณะกรรมการชุดนี้เพราะว่าประกอบด้วยคนที่มีฝีมือการสืบสวนสอบสวนอย่างสูงอย่างเช่นพลตำรวจตรีสุวัฒน์อดีตผู้การกองปราบหรือแม้กระทั่งพลตำรวจตรีมนตรีผู้การกองปราบคนปัจจุบันก็เข้าร่วมอยู่ในคณะนี้ด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดออกมาบอกว่าคุณอย่าเที่ยวมาพูดปรามาสคณะกรรมการชุดนี้หรือตำรวจพวกนี้เขาผ่านคดีมาเยอะแล้วถ้าคดีนี้มันหมดอายุความแล้วเขาไม่โง่หรอกที่จะทำต่อเขาก็ต้องแจ้งตัวผู้กล่าวหาว่าคดีนี้หมดอายุความแล้วถ้าเขายังสอบอยู่หนัก 30-40 ชั่วโมงแสดงว่าคดีนี้ไม่หมดอายุความผมพูดมาตลอดว่าเวรกรรมมันมีจริงและผมก็พูดอีกชัดเจนเลยว่าปล่อยให้กรรมมันทำงานของมันไปดีกว่าท่านผู้ชมครับผมถูกสิทธาเบี้ยบังเกิดกล่าวหาว่าผมอยู่เบื้องหลังเป็นผู้กำหนดแผนการวางแผนการผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดและผมอธิบายท่านผู้ชมฟังไปแล้วแต่เนื่องจากนายสิทธาเบี้ยบังเกิดโดนหมายจับครั้งนี้เนื่องจากคณะกรรมการสอบสวนเขาได้ระบุชัดเจนเลยว่าจากหลักฐานที่มีอยู่ทำไมผมต้องอ้างว่าจากหลักฐานที่มีอยู่เพราะถ้าเขาไม่มีหลักฐานเขาจะไปแจ้งข้อหาได้ยังไงถูกไม่ถูกท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นจากหลักฐานที่เขามีอยู่เนี่ยเขาอนุมานและเขาประเมินได้ว่าโยงเรื่องราวต่างๆได้ว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดและภรรยามีส่วนร่วมกันฉ้อโกงก็คือตำรวจทำคดีนี้ไม่ได้มองว่างานนี้นายสิทธาคนเดียวที่ทำแต่ทำเป็นขบวนการตรงนี้ที่นายสิทธาแพ้แล้วยังมีทีเด็ดอีกซึ่งผมไม่สามารถพูดได้เพราะผมเข้าใจว่าตำรวจคงรู้เรื่องนี้แล้วเอาเป็นว่ามันมีบทพิสูจน์มันมีหลักฐานพิสูจน์ว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดนั้นรับทราบรับรู้ในเรื่องเงิน39ล้านและก็ได้ส่วนแบ่งไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วจากการฉ้อโกงส่วนบุคคลกลายเป็นฉ้อโกงเป็นกระบวนการเมื่อฉ้อโกงเป็นกระบวนการแล้วข้อหาฉ้อโกงธรรมดาก็ไม่ได้ใช้แล้วก็เพิ่มข้อหาเป็นฉ้อโกงเป็นปกติธุระก็คือฉ้อโกงอย่างเป็นสันดานนั่นเองเจอเรื่องอะไรก็ฉ้อโกงมันหมดทุกเรื่องแล้วการที่นายสิทธาเนี่ยผมทราบมาเลยว่า 2-3 วันที่แล้วเนี่ยนายสิทธาติดต่อหมอคนหนึ่งที่สมุทรสาครขอยานอนหลับซื้อ20 เม็ดหมอไม่ให้เพราะกลัวจะฆ่าตัวตายเพราะนายสิทธาบอกไปว่าช่วงนี้นอนไม่หลับเลยถ้าตัวเองบริสุทธิ์จริงจะนอนไม่หลับได้ยังไงถ้าตัวเองมั่นใจในหลักฐานตัวเองมีจะนอนไม่หลับได้ยังไงท่านผู้ชมครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ตำรวจสอบสวนกลางทั้งคณะเอาชื่อเสียงของพวกเขามารับประกันการทำงานครั้งนี้เพราะว่าถ้าเขาขาดหลักฐานแล้วเนี่ยนอกจากเขาจะถูกนายสิทธาฟ้องกลับแล้วเขาก็อาจจะต้องเสียชื่อเสียเสียงไปเลยผมถึงมั่นใจทีนี้นายสิทธาเนี่ยวันที่ออกไปแถลงข่าวที่หน้ากองปราบท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมศึกษาภาษากายศึกษาโง่เฮงหน้าตาจะเห็นว่าตานายสิทธาไม่เป็นประกายเลยเหมือนกับคนตาขุ่นพูดจาตะกุกตะกักไม่คล่องแคล่วเหมือนแต่ก่อนและอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าไปครั้งนั้นเพื่อไปโยนหินถามทางเพราะได้ข่าวว่าอาจจะโดนหมายจับตัวเองก็เลยต้องไปโชว์ว่าตัวเองไม่หนีนะแต่ในที่สุดหมายจับก็ออกมาเมื่อออกมาแล้วตัวเองคงอยู่ภาวะการสติแตกคิดได้อย่างเดียวคือต้องหนีนั่นคือการขับรถปอร์เช่ทะเบียนททงกไก่ 999 ไคเยนสีน้ำตาลเข้มเป็นรถคันเดียวกับที่ตัวเองขับไปที่กองปราบขับไปทางฉะเชิงเทราที่น่าสนใจคือภรรยาไปด้วยซอเจตนาของการหลบหนีเพราะเส้นทางนั้นจะหนีออกไปทางสระแก้วเมื่อถึงสระแก้วแล้วก็สามารถที่จะหาเส้นสายตัวเองแล้วก็ข้ามพรมแดนโดยทางช่องทางธรรมชาติแต่โดนตำรวจจับได้ซะก่อนท่านผู้ชมครับเรามาดูกระบวนการขั้นตอนนิดหนึ่งตามกฎหมายแล้วตำรวจมีหน้าที่กักตัวนายสิทธาและภรรยาเป็นเวลา48ชั่วโมงเมื่อครบ48ชั่วโมงแล้วต้องส่งฟ้องศาลเพื่อขอต่อเวลาผมมีความมั่นใจอย่างสูงว่าตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวเมื่อถึงขั้นศาลนายสิทธาก็จะอ้างเหตุว่าตัวเองไม่ได้หนีตัวเองไปฉะเชิงเทราเพราะอาจจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรและขณะเดียวตัวเองก็จะอ้างว่าตัวเองนี้ได้ไปปรากฏตัวที่กองปราบให้เห็นว่าตัวเองพร้อมจะเข้ามาส่วนตำรวจก็จะมี3หรือ4ประเด็นที่สามารถคัดค้านได้อันนี้ผมอ่านตามหน้าไพ่นะท่านผู้ชมครับประการแรกข้อหาที่ตำรวจตั้งนั้นเป็นข้อหาที่รุนแรงหนักฉ้อโกงเป็นปกติธุระก็คือฉ้อโกงจนเป็นสันดานและฟอกเงินเป็นข้อหาที่หนักมากการคัดค้านการประกันตัวข้อที่2ก็เห็นได้ชัดเห็นได้ตรงไหนก็คือว่าการที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดปากเสียไปที่หน้ากองปราบพูดถึงเนื้อหาในคดีแล้วอ้างว่าตัวเองไม่ผิดมันอย่างโน้นอย่างนี้นี่คือการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแล้วเหมือนกับกำลังข่มขู่คนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือข่มขู่พยานที่กำลังให้ปากคำ2ข้อแล้วนะข้อที่3ก็คือแทนที่จะอยู่เพื่อให้จับกับขับรถหนีจะอ้างว่าไปไหว้หลวงพ่อโสธรก็ไม่ว่ากันแต่พฤติกรรมและการกระทำคือการรู้ว่าตัวเองโดนหมายจับแล้วกำลังจะหนีเพราะฉะนั้นแล้วด้วยเหตุ3ข้อนี้ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวและผมมั่นใจว่าศาลก็จะไม่ให้ประกันตัวด้วยก็ค่อนข้างจะแน่นอนว่ายื่นประกันตัวต่อไปในอนาคตก็ไม่ได้เพราะตำรวจมีสิทธิ์ฝากขังได้7ฝากฝากละ12วัน12 7 84ก็อนุมานได้ว่า84วันจากนี้ไปสิทธาเบี้ยบังเกิดและภรรยาก็จะต้องอยู่ในเรือนจำสิทธาก็อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพภรรยาก็คือเรือนจำหญิงกลางอยู่ข้างๆคลองเปรมและมีหนำซ้ำระหว่างที่ฝากขังและสอบสวนสิทธาอยู่หาข้อมูลก็อาจจะมีหมายจับออกมาเรื่อยๆเพราะว่ามันมีไม่ใช่เฉพาะสิทธาและภรรยาเท่านั้นมีพี่ภรรยาอีกซึ่งจะโดนหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ถ้าโดนผมก็ไม่ประหลาดใจมีนายนุแล้วก็ภรรยาชื่อสาซึ่งเกี่ยวข้องกับเงิน39ล้านหายตัวไปแล้วก็อาจจะโดนหมายจับเช่นกันแล้วยังมีอีกตอนนี้ตำรวจก็เมื่อจับได้เรียบร้อยแล้วก็ต้องเข้าค้นบ้านละท่านผู้ชมเชื่อหรือยังว่าเวรกรรมนั้นมันมีจริงทำความชั่วทำร้ายผู้คนจำนวนมากจากการหลอกลวงฉ้อโกงเขาตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่แน่นแล้วเคยมีคดีลวนลามผู้หญิงหรือว่าพรากผู้เยาว์ผมเนี่ยมีประวัติเขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กหนุ่มเอาไว้วันหลังผมจะเรียบเรียงให้ฟังเอาวันนี้ดีกว่าว่าผมสรุปอย่างนี้และผมยังมั่นใจว่าหมายจับยังจะต้องมีเพิ่มอีกท่านผู้ชมครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม